WYNN เขย่าวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมคว้าตัวพิ้งกี้ สาวิกา พรีเซนเตอร์ยูกิคูณสามสูตรใหม่พร้อมเปิดตัว WYNN Plant Based Protein อาหารเพื่อสุขภาพแห่งอนาคต ในยุคสมัยนี้ค่ะ เทรนด์ในเรื่องการดูแลสุขภาพกำลังมาแรงค่ะ โดยตลาดผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพื่อสุขภาพค่ะยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดแบรนด์ WYNN ค่ะ เปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่เขย่าวงการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนำโดยคุณพิมรพัฒน์เอกอัครินทร์ค่ะ และคุณพันชนะรัตนประสิทธิ์ค่ะสองผู้บริหารแบรนด์ WYNN เปิดตัวพรีเซนเตอร์ยูกิคูณสามค่ะ โดยได้คว้าตัวนักแสดงสาวสวยหน้าคมพิงกี้สาวิกาค่ะ มามาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแบรนด์ค่ะ นอกจากนี้แบรนด์ WYNN ไทยแลนด์ค่ะ ยังได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ WYNN Plant Based Protein ค่ะ อาหารเพื่อสุขภาพแห่งอนาคตอีกด้วยค่ะสำหรับยูกิคูณสามค่ะ เป็นการปรับสูตรใหม่ที่รวบรวมสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ พร้อมด้วย wellness คอลลาเจนเปปไทด์ค่ะ ลิขสิทธิ์คอลลาเจนจากญี่ปุ่นค่ะ นวัตกรรมใหม่ค่ะ ที่มีโมเลกุลเล็กกว่าธรรมชาติถึง หนึ่งพัน เท่าค่ะ ดูดซึมได้ไวค่ะ ส่งตรงถึงชั้นผิวหนังค่ะ เรียกได้ว่าบรรยากาศภายในงานค่ะ อบอุ่นไปด้วยเหล่าบรรดา dealer พร้อมตัวแทนจำหน่าย ที่มาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งค่ะ
ก็ต้องขอบคุณพี่หญิงด้วยนะคะ ก็วันนี้ได้มาเป็นตัวแทนของแบรนด์ยูกิคุณสามคอลลาเจนนะคะ เป็นเอ่อเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์เนาะพี่หญิงก็
คนแรกของแบรนด์ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นแบรนด์จริงๆแบรนด์ยูกิก็คือมีมานานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าพี่หญิงเพิ่งเพิ่งได้
ประมาณ สามปี เพิ่งเปลี่ยนสูตรปรับสูตรใหม่เพิ่มสารสกัดเพิ่มขึ้นแล้วให้ให้มันแบบกินแล้วเห็นผลดีขึ้น
นี่เป็น กินแล้วกินแล้วดีคืออ่ะใช่แล้วก็จะบอกว่าก่อนที่จะมาเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะก็พี่หญิงอ่ะจัดให้จริงๆอ่ะมีทั้งเวย์โปรตีนด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าตอนเนี้ยก็คือในบริษัทของของพี่หญิงอ่ะมีไม่ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนมีอะไรอีกคะพี่หญิง
มี Whey Protein ค่ะ แล้วก็มีกาแฟเพื่อสุขภาพ มีโกโก้เพื่อสุขภาพสำหรับสายคีโตค่ะ คืออย่างแรกคือเขาสวย แล้วแล้วเป็นนางเอก แล้วยังไงดีอะคือเขามีทุกอย่างที่ที่เราตามหาอยู่อะค่ะ แล้วยิ่งพอมาทำงานด้วยอะต้องบอกเลยว่าน้องน่ารักมากๆคือมันมันไม่ใช่เฉพาะแค่หญิงคนเดียวที่ประทับใจกับการทำงานกับน้อง
ขอบคุณค่ะ
การที่น้องเป็นนางเอกอยู่ในวงการมานานขนาดนี้ พอได้ทำงานด้วยต้องบอกเลยว่ารู้สึกถึงความเป็นมืออาชีพ น่ารักเป็นกันเอง
ขอบคุณค่ะ
แล้ววันเนี้ยทุกคนแบบตัวแทนอะคือหญิงเห็นได้เลยว่าวันนี้แบบไปนั่งเล่น TikTok กับน้องแล้วน้องก็แบบคือยินดี แล้ว
ใช่
อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือว่าขอบคุณพิงกี้มากเพราะว่าน้องแบบคือเขาไม่ได้แคร์แค่หญิงคนเดียว แต่ว่าเขาจะแคร์ทุกคนที่อยู่ตรงหน้า
ทุกคน ใช่
ไม่ว่าจะเป็นการทำงานที่ทำงานด้วยกัน หรือแม้แต่กระทั่งวันนี้ที่เจอตัวแทนนะคะ คือแบบขอบคุณแล้วรู้สึกตัวเองโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้น้องมาเป็นพรีเซนเตอร์
ขอบคุณค่ะที่เข้าไปพูดกับตัวแทนอะค่ะก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่เป็นพรีเซนเตอร์ปัจจุบันไม่ได้แค่เป็นพรีเซนเตอร์เฉยๆนะคะไม่ได้แค่มายืนแล้วก็ รับตังค์เขาแล้วก็กลับบ้านแต่วันนี้คือเรามองในฐานะของการเป็นนักนักขายด้วยเพราะเราอีก part หนึ่งเราก็เป็นนักขายด้วยเพราะฉะนั้นเราก็รู้สึกว่าอันนี้คือทีมมันคือทีมเราก็จะทำยังไงให้แบรนด์ของยูกิอะค่ะเป็นที่ต้องการแล้วคนทุกคนก็มาซื้อของของเราแล้วก็ได้ผลจริงในการกินเราก็เลยรู้สึกว่าฐานะของพรีเซนเตอร์ยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปเยอะมากแล้วก็วันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวต้องทำงานกันอีกเยอะค่ะแล้วก็ต้องต้องทำให้เขาเรียกว่าต้องมามาดู TikTok กันอีกเยอะเนาะเราต้องมาทำคอนเทนต์อีกเยอะเลยค่ะ
อืมใช่ ค่ะใช่ค่ะก็คือคือ WYNN Brand อะเราเราเราเห็นแล้วค่ะว่าคนไทยและคนทั่วโลกอะค่ะเริ่มใส่ใจสุขภาพมากขึ้นคือเป้าหมายเราอะมันไม่ใช่แค่เมืองไทยนะเป้าหมายเราคือจริงๆแล้วเราอยากให้สินค้าเราอะไปทั่วโลกดังนั้นแบบตั้งแต่ประมาณเกือบๆสองปีแล้วค่ะปีกว่าแล้วที่เราอะใส่ใจในเรื่องของอาหารเพื่อสุขภาพสินค้าทุกตัวจะถูกตรวจสอบอย่างดีเช็คทุกอย่างแล้วก็มั่นใจว่าไม่มีการเปลี่ยนสูตรเพราะว่าทุกทุกล็อตที่เข้ามาคือจะส่งตรวจเองหมดเลยอะค่ะแล้วคนกินได้ผลลูกค้าชอบรสชาติและสุดท้ายก็คือตัวแทนที่มาขายก็มีรายได้ที่ดีด้วยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้มองในมุมของการที่ใครอยากมาเป็น partner หรือใครที่อยากมาทำธุรกิจนะคะที่มีพรีเซนเตอร์เป็นพิงกี้สาวิกานะคะแล้วก็อยากที่จะได้เขาเรียกว่ารับประทานด้วยก็ลองนะคะเข้ามาในเพจของ
WYNN Body Solution หรือทักตัวแทนทุกคนทั่วประเทศได้เลยค่ะ สามารถเห็นใครขายหน้าเฟซหรือใน TikTok ทักไปถามได้เลยค่ะ ถ้าเป็นตัวแทน WYNN Brand สามารถสมัครตัวแทนได้ด้วยกัน